สวัสดีครับ ทุกๆ คนนะครับ สวัสดียามเช้า ทุ่งนายามเช้านะครับ ชมพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ อยู่ทุ่งนาก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็เดินจะไปเกี่ยวหญ้าให้งัว นี่ครับ ล้อผม ไปคนเดียวครับ รู้สึกว่าวันนี้ก็มีลม ลมหนาวนะครับ แล้วก็อากาศครึ้มๆ ตอนเช้า นี่ ตอนเช้าก็มีหมอกนะครับ ตอนเช้ามืด มีหมอก มีสายลม กับทุ่งนา อากาศเย็นสดชื่นนะครับ ใครมาอยู่ทุ่งนาก็ได้ชมพระอาทิตย์นะครับ ผมว่าอากาศทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนาที่สิ่งแวดล้อมที่ดีมากเลยนะครับ ผมคิดว่านะครับ ดีกว่าในเมืองนะครับ ในเมืองนี่ผมก็ไปอยู่หลายปีนะครับ จะเปลี่ยนเป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งนาบ้างครับ มีหญ้ามีตอข้าว เงียบสงบ ไม่มีเสียงรถนะครับ ได้ยินแต่เสียงนกร้องตอนเช้า นี่ครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็มีต้นไม้เยอะนะครับ ปัจจุบันก็ทำการเกษตรก็ไม่ค่อยมีครับ แต่นี้ทุ่งนาก็เปลี่ยนเป็นทำการเกษตรไปเยอะมากเลยนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อน นี่ การเกษตรสีม่วง สีเขียวๆ นี่ครับ การเกษตรทั้งนั้น เพราะว่าพี่น้องแถวบ้านผมทำเกษตรเยอะนะครับ ก็เป็นงานอยู่กับบ้านนะครับ ผมก็ ความคิดผมก็ถือว่าดีนะครับ ได้อยู่กับบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ใครขยันก็ค่าแรงก็ไม่แตกต่างกับในเมืองนะครับ ค่าแรงค่าใช้จ่าย ผมคิดว่าเหมือนกันนะครับ เกี่ยวผมก็ไม่คมนะครับ เกี่ยวหญ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เกาะหญ้า หญ้าก็เหนียว แข็งครับ หญ้าแบบนี้ นี่หญ้าที่ผมมาเกี่ยวนี่แข็ง นี่ครับ จะเลือกที่มันยาวๆนะครับ เต็มไว ที่มันสูงๆหน่อย ที่มันเตี้ยๆผมก็จะไม่ค่อยเกี่ยวนะครับ นี่ผมจะเลือกที่มันสูงๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ต้องดูร่องเป็นร่องนะครับ หญ้านี่ ร่องแต่หญ้าเยอะๆ เดินสำรวจดูก่อน ร่องนี้ก็เยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงมันแก่ครับ เอาอันนี้เดียวกันครับ นี่แตงครับ หมดแล้ว แห้ง เจ้าของเขายังไม่มาดื้อนะครับ เขาก็จะเอาหญ้าแห้งเนี่ยครับ ไปงัวผมกิน ถึงจะวิตามินไม่เยอะ แต่ก็เลือกไม่ได้ครับ หน้านี้ เพราะว่าอะไรหญ้า เอาไปผูกไว้ตรงทุ่งนาก็ไม่มีนะครับ มีสั้นๆนะครับ ก็กินก็ไม่อิ่มเพียงพอนะครับ เพราะว่างัวกินเยอะมาก กินจุกจริงๆ ครับ ใครเลี้ยงก็จะรู้จักนะครับ ว่าเลี้ยงงัวเป็นยังไงนะครับ ทุ่งนานะ หญ้าก็ไม่มีครับ แห้ง แก่หมดแล้วครับ ฝนไม่ตก หญ้าไม่เกิดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ พามาชมบรรยากาศทุ่งนาครับ วันละหนึ่งคลิปนะครับ พี่น้องนะครับ